กลับบ้านเหมือนกันค่ะแม่ค้า
ต้องรอนะคะ
หอยทอดร้านผัดไทยหอยทอดทะเลเจ้านี้อร่อยมากค่ะอยู่หน้าโรงแรมอ่ะ เดอะ เดอะ เดอะไอคอน เนี่ยเดินมาสามนาทีเอง นี่จากบ้านนี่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 ซอยโรงแรม นี่สะดวกสบายนะคะมีเซเว่นด้วย มีเซเว่นมีเซเว่นด้วยในโรงแรมไม่มีอะไรกินค่ะต้องมาเนี่ยต้องมาตรงนี้อ่ะอืม นี่ร้านค้า แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหอยทอดนี่อร่อยมากอืมผัดไทย
หมดยัง หมดยังเอาเลยจ้ะผัดไทยหมดยัง
ใกล้จะหมดแล้ว
ยังยังเอายัง
<laughs>
เอาสอง นะสองจานสองจาน
ต้องต้องต้องดูแม่ค้าผัด ต้องดูแม่ค้าผัดนะดูแม่ดูแม่ค้าสิน่ะ แม่ค้าผัด ขายขายขายดีไหมคะวันนี้เมื่อเช้ามากินจำหน้าได้ป่ะ เมื่อเช้ามากินหอยทอดอ่ะ <laughs> แล้วก็แฟนชอบมากินนั่นน่ะอ่าผัดไทย
เหรอ
เออเขาเขาจะสั่งไปที่โรงแรมประจำเลย เออ เนี่ยอร่อยอ่ะดูการทำ ลงคลิปค่ะลงคลิป นี่คือผัดไทยนะคะ แม่ค้าร้านนี้อร่อยอร่อยจริงๆถ้าใครมาพักโรงแรมเดอะคอนิกนะคะมาสั่งผัดไทยได้เลยผัดไทยหอยทอด เหนียวมากเลย ฝีมือฝีมือแม่ค้า นี่ ถูกด้วยนะคะผัดไทยกุ้งสดสามสิบห้า วุ้นเส้นหรืออะไรพวกนี้เห็นไหม เราต้องทำแบบสดๆด้วยพากินพาเที่ยวสไตล์พี่รัน อืม อันนี้มาเมืองไทย ก็ต้องพามาลงคลิปทำคลิปที่เมืองไทย อืม นี่มีวินมอเตอร์ไซค์ข้างหน้านะมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า วันหนึ่งขายได้กี่แผงหลายแผงนะไข่อ่ะ น่าจะหลายแผง ดูแม่ค้าทำก่อน หอยทอดน่ากินน่ากินอร่อย พี่รันกินหมดเกลี้ยงเลย เนี่ยแฟนยังสั่งบอกว่าฝากซื้อไป ลูกชายเพิ่งจะเพิ่งจะกินครั้งแรกใช่มั้งเนี่ย ผัดไทยผัดไทยหอยทอดอืม
เฮ้ย เลยมาวุ้นเส้นกุ้งสดกัน ใส่
นุ่นอะไรคะ พี่นุ่นนุ่นทำอะไรนี่ผัดไทยเหรือคะเนี่ย
สั่งวุ้นเส้นจ้ะ
ยำอุ้ยมีมียำวุ้นเส้นด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เขาผัดไทยวุ้นเส้นอันนี้ ผัดไทยวุ้นเส้น
อ๋อ
ไปไปเร็ว
โอ้อยากกินมั่งอ่ะ ทำให้ทำให้
เขาก็สั่งห่อเดียวกับ
ฮะ ทำแบบนี้ให้ชามมันได้ไหม
ได้
เอากลับเอากลับเอากลับโรงแรมนั่นแหละ
เนี่ยเนี่ยพี่น้องเขาสั่งแล้ว
อ๋อสั่งแล้วเหรอ
เนี่ยค่ะของพี่จ้ะ
สั่งแบบนี้เหรอโอเคงั้นไม่ต้องเดี๋ยวไปกินด้วย
เหลือเหลือหอยอย่างเดียวนะสั่งหอย
เออห่อเดียวงั้นเดี๋ยวไปกินด้วยกับทิพย์ดีกว่า อุ้ยน่าเห็นไหมน่ากินมากเลย
ด้วยมาเลย
แม่จะเอาหอยเอาหอยได้ไหมล่ะ
จะ
ไม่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 จะกินกับแกนั่นแหละ
เอาไหมแล้วสั่งหอยเพิ่มไหม
เราเอาหอยอีกกล่องนึง หอยหอย
ทั้งหมดสองกล่องอ่ะ นี่
แม่เบียร์ฟ้ามันเป็นกระป๋องเล็กนะมันไม่มีกระป๋องยาว
ไหนดูดิ
เนี่ย แปดสิบบาท
เออเอา
พอแล้วแค่นั้น
แม่ปิ๊งอยู่เลยนะแป้ง
เพราะว่าเดี๋ยวฟ้าเรากินไง กินมาจากโรงแรมแล้วนะสอง
อืม
ทอดอร่อย
อร่อย
แม่กินแล้ว
ก็แม่กินไง
เราหอยเพิ่ม
ก็ทำทำกรอบมากแล้วก็ขอเอ่อ อ่าถั่วงอกสุกด้วยเตี๋ยวชอบไหมถั่วงอกสุก
แต่ดำๆมันน่าจะชอบนะ
ไม่ต้องเอาเอาเอาถั่วงอกเอ่อสุกก็แหละเยอะหน่อย
จ้าเดี๋ยวให้
ทอดแบบเทียมเลยอ่ะ แปดนาทีไม่เอาพอละ ก็มีปมมีปลา
เกลียดนะหอย
กรอบๆอันนี้ก็กรอบๆนะคะ
จ้า
นี่ก็เริ่มเลยน่ากินมาก ได้อีกหนึ่งคลิปลงอีกหนึ่งคลิปเมื่อเรามาซื้อเราก็ต้องทำ อ่าหน้าลูกสะใภ้ มีขนมปังอร่อยมากร้านตรงเนี้ยมีขนมปังอร่อยมากเลย
เอาไหม เดี๋ยวเราเพิ่งข้ามไปไม่ใช่หรอแม่
ไม่ข้ามไปแล้ว
เจ้า
อะไรคะเสียง
เอาให้เอาวงไว้ให้แล้วไง
แม่แม่ไม่ข้ามได้ไงโรงแรมอยู่ฝั่งนู้น
มันเสียงอะไรนี่
ก็รวมกันนั่นแหละ
รถรถพยาบาล
รวมกันหรือเปล่า
รถพยาบาล โอ้โห
เออมัน
ไม่ใช่
เอาซะ
ทั้งหมดกี่ห่อแล้วล่ะกี่กล่องแล้วล่ะ
แม่ต้องข้ามไปฝั่งนู้นโรงแรมมาอยู่ฝั่งนู้นแม่ไม่ข้ามได้ไง
ก็ข้ามไปไปซื้ออะไรไม่ซื้ออะไรแล้วพอแล้ว
โอ้ไม่ว่างเลยเนี่ย
อืม
แล้วจะต้องสั่งแล้ววันศุกร์มาส่งนะออน
เสียงเสียงรถโอ้โหน่ากลัวมาก อือหือเอาซะ
มาสับของมา
เป็นเสียง
สับถั่วงอกไหม
น่ากินมากเลย
เล่นอยู่นั่นน่ะ
อันนี้อยู่ที่ใกล้ๆดอนเมืองนะคะโรงแรมเดอะคอนิกเอ่อเดินออกมาหน่อยเดียวใครจะมาพักนะคะพี่รันแนะนำมาพักเดอะคอนิกแล้วก็เดินมาหน้าปากซอยนิดเดียวเองก็จะเจอร้านนะคะเจอขายทุกอย่างเลย
ค่ะค่ะ
เออนี่เราสะดวกสบายตรงเนี้ยเออ
ตัดถั่วงอกไหมลูก
มากลางวันนะคะจะมีก๋วยเตี๋ยวหรือว่ามีอะไรที่เราชอบเยอะแยะเลย ก็พี่รันก็มาพักตรงนี้แหละก็มาแบบ ไม่ต้องมากินอาหารโรงแรมไงกินแบบเนี้ยเออกินอาหารมันแบบเนี้ยอร่อยกว่าในห้างอีกนะ เนี่ย นี่ โอ้ยหอยค่ะหอยขาดหอยค่ะก็เริ่มเทิมเลย แล้วเมื่อกี้เห็นในที่ทำสั่งแล้วน่าอร่อยกินหน่อยเดียวก็มีมีอะไรที่จะกินนะแหนมเลย ไม่เสียแน่ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่กะเพราหอย โอ้จะได้ดูไป เราต้องเอาผัดไทยก่อน โอ้ล้างตูดล้างตูดหม้อ โอ้ ควนจูเลยจูเลย โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ เห็นไหมคะ จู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  มีใบตองมีใบตองด้วยนะคะ มีใบตองค่ะมีใบตองห่อด้วย ใบตองรองแบบ ขายดีมากเลยน่ากินด้วยไอ้นี่เขียน
ลองลองหอย
อร่อยสุดๆบอกก่อนชื่อร้านอะไร
มาริวันค่ะนี่ด้าน
ราชวัตรสูตรโบราณ
นี่ค่ะ ที่ร้าน
โอ้ นี่ผัดไทยมะลิวัน นี่สั่งได้นะคะสั่งได้เบอร์โทร
มันมีแอปด้วยนะคะ โรบินฮูด
โอ้
แอปไลแมน
Grab LINE MAN สั่งได้เลยอ่ะ
โรบินฮูด
นี่เบอร์โทร
โปรโมชั่น
เอาต่างประเทศก็ส่งนะคะ ใครจะสั่งอยู่ต่างประเทศก็ส่งนะคะ <laughs> ส่งใครอยากทาน เออ โอเค เดินครบนาทีหนึ่งแปดนาทีหอยทอดขอบคุณมากค่ะทุกขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะบ๊ายบาย